ในร่างกายของเราเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนไกลโคเจนที่สะสมออกมาเป็นพลังงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไกลโคเจนมาเป็นน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็ไปให้พลังงานกับร่างกายเรา แต่ในขั้นตอนการเปลี่ยนไกลโคเจนเป็นน้ำตาลเนี่ยมันจะปล่อยน้ำออกมาด้วย เพราะฉะนั้นน้ำตาล1ตัวเนี่ยก็จะปล่อยน้ำออกมาได้แบบ3เท่าอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบไม่กิน carb เลย ร่างกายก็จำเป็นจะต้องใช้คาร์โบไฮเดรตที่สะสมไว้ในรูปไกลโคเจนออกน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์แรกเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักตัวเราอะลดลงไปได้ถึง2กิโลได้สบายๆนะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของว่าลดน้ำหนักเนี่ยจะกินวิตามินเกลือแร่ยังไงดีจ้ะเวลาลดน้ำหนักเนี่ยนะเราควรที่จะกินวิตามินเกลือแร่ไหมก่อนเลยนะคะหลายคนนะคะอาจจะคิดว่าวิตามินมันไม่สำคัญนะหรือบางคนแบบเหมารวมหมดเลยว่าแบบอาหารเสริมไม่สำคัญไม่จำเป็นอาจจะถูกต้องกับบางคนแต่หลายๆคนก็อาจจะจำเป็นจะต้องเสริมนะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสุขภาพเราเป็นยังไงแล้วเราลดน้ำหนักแบบไหนด้วยนะคะเวลาเรากินนะแป้งมันจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลแน่นอนว่ามันให้เป็นพลังงานถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่หมดน้ำตาลมันจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันก็คือพุงเราเนี่ยแหละมันเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์แปลว่าถ้าเกิดเราอยากจะลดความอ้วนเราก็ต้องจำกัดในเรื่องของการกินน้ำตาลแล้วก็การกินแป้งนะจ๊ะสมมุตินะว่าคนที่ไม่กินไขมันใช่ไหมมันจะมีตัววิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะตัวพวกนี้ก็อย่างเช่นพวกวิตามิน A D E K ใช่ไหมซึ่งพวกนี้เราก็จะขาดไปด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่กินไขมันเลยนะหรือว่ากินน้อยมากในคนที่แบบลดน้ำหนักถ้าจะให้ดีก็คือควรเลือกกินไขมันดีแหละนะทีนี้พูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนักถ้าเราลดในเรื่องของแป้งบ้างเมื่อกี้เราพูดถึงว่าแป้งเนี่ยมันถูกย่อยไปเป็นน้ำตาลประเด็นก็คือว่าถ้าเราใช้พลังงานจากน้ำตาลหมดมันก็จะไม่ได้สะสมเพราะฉะนั้นในคนที่ใช้แรงเยอะเช่นปกติแล้วเป็นแบบมีไลฟ์สไตล์ที่ active นะหรือว่าออกไปทำงานนอกบ้านในกลุ่มนี้ก็จะมีในเรื่องของการเผาผลาญที่ดีเพราะฉะนั้นอาจจะกินในกลุ่มของที่ให้พลังงานอย่างกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยได้เยอะกว่าคนที่นั่งโต๊ะทำงานอย่างเดียวหรือคนที่ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงที่มันเป็นออกกำลังกายแบบ moderate exercise อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า physical activity ที่จะต้องคูณพลังงานเนี่ยมากกว่าคนที่นั่งโต๊ะทำงานอย่างเดียวขึ้นไปอีกเขาจะมีตัวเลขคูณเลยนะเวลาที่เราคำนวณพลังงานที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยอย่างถ้าคนที่แบบมี active lifestyle มากๆก็อาจจะคูณ 1.5 อีกในหนึ่งก็คือฉันกินได้เยอะแต่ฉันก็ไม่อ้วนเลยอย่างเงี้ยดีไหมเพราะฉะนั้นก็คือว่าใครที่ใช้พลังงานเยอะก็อาจจะกินคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นเพราะว่าต้องใช้พลังงานมากขึ้นแต่ว่าควรที่จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มันเป็น จากธรรมชาติเขาเรียกว่า complex carbohydrate นะหรือว่าที่มีไฟเบอร์เยอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของแป้งน้ำตาลที่มันเป็นพวก simple sugar อย่างเช่นน้ำหวานน้ำตาล ขนมเบเกอรี่ แป้งแปรรูปพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นน้ำเงี้ยวข้าวขาวอะไรอย่างเงี้ยนะพวกที่มันแบบเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะปล่อยน้ำตาลออกมาแล้วก็ไม่มีสารอาหารใด ๆ อยู่ในนั้นเนาะเขาเรียกว่า empty calorie เนาะเพราะฉะนั้นมักจะขาดทุนนะคะถึงแม้ว่าพลังงานเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเวลาที่เรากินชานมไข่มุกกับกินราดหน้าจานหนึ่งไม่เหมือนกัน เพราะว่าราดหน้ามันจะมีผักมีเนื้อสัตว์ ถึงแม้ว่ามันจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เถอะนะแต่ว่ามันก็มีพวก nutrition อื่นๆมา แต่ถ้าเทียบแล้วระหว่างน้ำหวานอ่ะมันมีแต่น้ำตาลกับน้ำ เพราะฉะนั้นพลังงานเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันในแง่ที่ว่าถ้ามันเป็นพลังงานจากพวกแป้งแปรรูปหรือว่าน้ำตาลพวกนี้นะคะ มันจะทำให้เกิดการ ใช้ไม่ทัน พอใช้ไม่ทันปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็จะไปเกาะอยู่ตามแบบพุงเรา เอาง่ายๆก็คืออ้วนขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนัก เราก็ต้องลดการกินแป้งน้ำตาลลง เพื่อที่จะลดไขมันลง คือถ้าเกิดว่าคนที่ลดน้ำหนักแบบไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาล ก็คือถ้าไม่กินเลย อันนี้เราจะเรียกว่า ketogenic diet น้ำหนักจะลงเร็วมาก อันนี้คือข้อดีกันนะ เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนไกลโคเจนที่สะสมออกมาเป็นพลังงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไกลโคเจนมาเป็นน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็ไปให้พลังงานกับร่างกายเรา แต่ในขั้นตอนการเปลี่ยนไกลโคเจนเป็นน้ำตาลเนี่ยมันจะปล่อยน้ำออกมาด้วย เพราะฉะนั้นน้ำตาล1ตัวเนี่ยก็จะปล่อยน้ำออกมาได้แบบ3เท่าอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบไม่กิน carb เลย ร่างกายก็จำเป็นจะต้องใช้คาร์โบไฮเดรตที่สะสมไว้ในรูปไกลโคเจนออก น้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์แรกเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักตัวเราอะลดลงไปได้ถึง 2 กิโลได้สบายๆนะก็ขึ้นอยู่กับว่าไกลโคเจนคนคนนั้นเนี่ยสะสมไว้ได้เยอะแค่ไหน โดยทั่วๆไปอะถ้าเป็นผู้หญิงเอเชียนะก็จะมีไกลโคเจนอยู่ประมาณ 4-5 ขีด เพราะฉะนั้นเวลาน้ำที่ปล่อยออกมามันคูณ 3 ถูกปะก็ประมาณโลครึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็ได้เยอะกว่านั้นอีกอาจจะได้ถึงแบบไกลโคเจน 7 ขีดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันทำให้น้ำหนักลดเร็ววิตามินที่ควรเสริมนะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะอย่างแรกคือวิตามิน B อะไร B รวมเนี่ยแหละ เพราะว่าในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญเนี่ยนะในคนที่จะลดน้ำหนัก วิตามิน B เนี่ยถือเป็นวิตามินที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ เพราะว่าวิตามิน B เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการเผาผลาญที่เราเรียกว่า Krebs cycle มันจะเป็นกระบวนการที่แบบใช้วิตามิน B เป็น cofactor เยอะมาก มันจะเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกาย อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามิน C นะจ๊ะก็เป็น cofactor เหมือนกัน แล้วก็ส่วนเกลือแร่จริงๆเกลือแร่มีเยอะมากนะไล่ตั้งแต่เรื่องของแมกนีเซียมแคลเซียม zinc และธาตุสังกะสีนะคะพวกนี้ก็จะเป็นเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการเยอะคือแมกนีเซียมเนี่ยต้องการอย่างน้อยวันละ300มิลลิกรัมฟอสฟอรัสด้วยนะโพแทสเซียมพวกนี้ได้มาจากผักใบเขียวแคลเซียมก็ได้มาจากพวกปลาน้อยกุ้งฝอยคือถ้าเรากินอาหารที่มันหลากหลายโอเคเราไม่ขาดหรอกนะ zinc สังกะสีก็ได้มาจากพวกอาหารทะเลพวกนี้มันจะเป็นในกลุ่มของที่จะมาช่วยในเรื่องของการสื่อสัญญาณในเซลล์ของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักวิตามินและเกลือแร่พวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่จำเป็นมากจำเป็นน้อยก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินก็จะมีวิตามินดีตัวนี้จะลด insulin resistance ลดภาวะดื้ออินซูลินวิตามิน D3 นะเพราะฉะนั้นในคนที่อ้วนและต้องการลดความอ้วนคนส่วนใหญ่มักจะขาดวิตามิน D3 ใครที่อยากรู้ว่าวิตามิน D3 ของเราเท่าไหร่ก็คือไปเจาะเลือดนะและอีกอันหนึ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวพฤกษเคมีที่จะช่วยการทำงานของไมโตคอนเดรียนั่นก็คือตัว resveratrol นะที่จะช่วยการทำงานของไมโตคอนเดรียนะจ๊ะทำให้การเผาผลาญพลังงานในเซลล์ของเราอ่ะมันมีประสิทธิภาพเต็มที่การใช้ resveratrol เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวข้อดีอีกอันนึงก็คือว่ามันช่วยควบคุมเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ อย่างคนที่แบบ HbA1c ถ้าตรวจมาแล้วแบบสมมติว่ายังไม่ได้เป็นเบาหวานอะ HbA1c วิ่งเข้ามาใกล้เลข6แปลว่าเธอแบบดื้ออินซูลินแล้วแหละน้ำตาลในเลือดมันก็เริ่มแบบว่าพุ่งแต่ว่ามันยังไม่เป็นเบาหวานหรอกนะก็คือถ้า HbA1c มันแบบว่ามาอยู่ที่ประมาณ6เนี่ยตัว resveratrol มันก็จะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เข้าสู่สมดุลนะจ๊ะแล้วก็จะช่วยควบคุมเรื่องน้ำหนักตัวจากการที่ลด insulin resistance ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญก็โอเคสำหรับพวกเราก็จะมารับความรู้ดีๆกันนะคะทุกวันจันทร์อังคารศุกร์ตอนเวลาดี 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งแบบนี้นะจ๊ะกับหมอศรินวันนี้บาย